เผยอาการหยองลูกหยี รถชนวัวกลางถนน พังยับเยิน ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงตลกมากความสามารถที่ใครหลายคนต่างก็ต้องรู้จักหรือคุ้นหน้าคุ้นตากันมาบ้าง สำหรับหยองที่ล่าสุดได้ประสบอุบัติเหตุรถยนต์ วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ ดาราตลกชื่อดังหยอง หรือนายหฤพล สมจิตนา อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี อดีตนายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย ชนวัวกลางถนนสภาพรถพังยับเยิน โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา ร้อยตำรวจเอกธนพลแก้วบริวงศ์ รอสอบสวน สถานีตำรวจภูธร โคกสลุง จังหวัดลพบุรี รับแจ้งเกิดเหตุรถยนต์ ชนวัวบริเวณ ถนนสายสระบุรีเพชรบูรณ์ หลักกิโลเมตร สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ หมู่ เก้า ตำบลโคกสลุง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมหน่วยกู้ภัย มูลนิธิร่วมกตัญญูจุดโคกสลุง ที่เกิดเหตุพบรถยนต์ ฟอร์ดเอเวอเรสต์ สีขาว ทะเบียน แปด กไก่ ทฐาน หกห้าแปด กรุงเทพมหานคร สภาพด้านหน้าพังยับเยิน ภายในรถพบนายหฤพลสมจิตนา หรือหยองลูกยี อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ดาราตลกชื่อดังได้รับบาดเจ็บ มีอาการเจ็บหน้าอก ปวดศีรษะ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนอีกคันเป็นรถกระบะอีซูซุ ทะเบียนบใบไม้หอหีบ หกแปดเก้าเก้า เพชรบูรณ์ สภาพด้านหน้าพังยับเยินเช่นกัน ริมถนนยังพบวัวเพศผู้ตัวใหญ่ถูกชนนอนเสียชีวิตอยู่ สอบสวนนายสาธิตอายุ สามสิบแปด ปี คนขับรถฟอร์ดระบุ ช่วงค่ำขับรถพาหยองไปร่วมงานวันคล้ายวันเกิดเพื่อนรุ่นน้องที่ปรางนารายณ์รีสอร์ท อำเภอเมืองลพบุรี ก่อนเดินทางกลับบ้านพักที่อำเภอชัยบาดาล เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุขับมาด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีฝูงวัวประมาณ สิบ ตัวเดินข้ามถนนคล้ายมีคนไล่ต้อน วัวตัวใหญ่วิ่งข้ามมาก่อนผมพยายามเบรกแต่ไม่ทัน พี่หยองนั่งหลับมาหน้าซ้าย เพื่อนอีกคนอยู่ตอนหลังบาดเจ็บ ส่วนรถกระบะขับตามหลังมาด้วยความเร็วหักหลบ รถผมพุ่งออกขวาชนวัวซ้ำพังยับไปอีกคัน ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกา ผู้สื่อข่าวโทรสอบถามอาการหยองเปิดเผยว่า อุบัติเหตุครั้งนี้คิดว่าตัวเองคงมอดม้วยเสียแล้ว ตกใจมาก ยังดีที่ลูกน้องมีสติตั้งใจชนวัว ดีกว่าหักหลบ ไม่เช่นนั้นคงไม่รอดแน่ เพราะถุงลมนิรภัยในรถแตกออกมาทั้งหมดถึงหกใบเลย ประคับประคองรองรับการกระแทกไม่ให้ได้รับบาดเจ็บมากกว่านี้ เดชะบุญที่รถกระบะไม่เสยซ้ำ อุบัติเหตุครั้งนี้เจ็บเพียงเล็กน้อย แต่ที่เจ็บมากไปกว่านั้นคือ รถคันนี้ลืมไปต่อประกันภัย เพิ่งขัดไปไม่นาน ที่สำคัญสุดจะเอาผิดกับใครที่ไหนได้ เพราะตั้งแต่เกิดเหตุยังไม่มีใครออกมารับผิดชอบเป็นเจ้าของวัวเลย อยากวิงวอนตำรวจช่วยสืบหาเจ้าของวัวมารับผิดชอบซ่อมรถให้บ้างก็จะขอบคุณอย่างยิ่ง